ที่อาคารอเนกประสงค์ สำนักงานเทศบาลปู่เจ้าสมิงพราย ตำบลสำโรงใต้ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีคำขวัญที่ว่า รอบคอบรู้คิดมีจิตสาธารณะ ซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีการแสดงต่างๆ จากเด็กและนักเรียน จากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย อาทิ การแสดงโชว์ความสามารถในการเต้นฮูลาฮูป การแสดงเต้นประกอบจังหวะเพลงหมีแพนด้า และการเต้นประกอบจังหวะเพลงนักรบนิรนาม ทั้งนี้นอกจากกิจกรรมดังกล่าวแล้ว ทางเทศบาลปู่เจ้าสมิงพราย ยังได้มีกิจกรรมที่ให้บรรดาเด็กๆได้ร่วมลุ้นและร่วมสนุกไปกับการสอยดาวชิงรางวัลใหญ่ การแจกจ่ายอาหารขนมและของเล่นให้กับเด็กๆ ซึ่งบรรยากาศได้มีผู้ปกครองต่างพาบุตรหลานร่วมกิจกรรมกันด้วยความสนุกสนานนายสังเกตคุณเจริญ นายกเทศมนตรีเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเปิดเผยว่า ตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้วันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปีเป็นวันเด็กแห่งชาตินั้น ทางเทศบาลตำบลปู่เจ้าสมิงพราย จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติขึ้น เพื่อเป็นการกระตุ้นให้พ่อแม่พี่น้องและประชาชนในชุมชน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและความต้องการของเด็ก การปลูกฝังให้เด็กๆรู้บทบาทและหน้าที่อันสำคัญ เพื่อพร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตนอกจากนี้การจัดกิจกรรมยังเป็นการช่วยเสริมสร้างความกล้าแสดงออก การเรียนรู้ให้เกิดขึ้นในเด็กควบคู่ไปกับการเสริมสร้างความรักความอบอุ่นของคนในครอบครัวให้มีเพิ่มมากขึ้น สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน
ทุกคนนะคะเดินเข้ามารับได้เลยนะคะที่เต็นท์กองการศึกษาของเรา
เราจะมีความรู้กันมากๆเลยนะคะโอ้ยฝีมือของเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายมีว่าอย่างไร
เดินเข้ามาเลยนะคะน้องๆหนูๆนะคะบาลนะคะ วันนี้เรานำมาแจกให้น้องๆหนูๆทุกคนเลยนะคะใครยังไม่ได้นะคะ มารับของขวัญของแจกได้เลยนะคะ
ปัญญาเก็บประสบการณ์สำคัญในวันนี้ก็เล่นเกมนะคะ เล่นเกมเพื่อแลกของรางวัล
สนับสนุนข่าวโดย